จ้า สวัสดี FC ทุกๆท่านจ้า กลับมาพบกันในวันที่ 24 มกราคม 2569 จ้ะ มื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งจ้ะ กะบ่แม่นคลิปลงห้วยลงฮ่อง บ่แม่นคลิปหาเห็ด บ่แม่นหาปูหาปลาเด้อจ้ะ หมิวน้อยพามาเบิ่งหน้างานที่หมิวน้อยมาเฮ็ดจ้ะ มารับจอบนี่ล่ะจ้ะ ก็จะประมาณนี้ มาเฮ็ดเป็นขุดนำสันเขื่อนจ้ะ ก็เป็นเขื่อนบ้านบกกับบ้านเก่ากลางจ้ะ นี่ ทางนี้ก็สิเป็นเขื่อนเพิ่นจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณ
6 โมงครับ
6 โมงเนาะ 6 โมงแลง รอหัวหน้าจ้ะ รอหัวหน้ามาตรวจงาน ก็สิได้มาทำงานอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละจ้ะ หมิวน้อยก็สิได้หยุดคลิป แต่ว่าก็สิลงเป็นช็อต เป็นคลิปสั้นๆ จั่งซี้ให้เบิ่งเป็นบางช่วงบางเวลาจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮากะ มื้อนี้มาเป็นช่าง <laughs> มาขุดคลอง เพิ่นก็จะเดิน น่าจะเดินสายไฟล่ะจ้ะเนาะ พู้น กับทีมงานเฮาก็อยู่พู้นน่ะจ้ะ อยู่อีกคนละมุม อันนี้หมิวน้อยก็ยืนรอหัวหน้ามาตรวจงาน ก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายให้แม่ๆ FC เบิ่ง ถ่ายให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ บรรยากาศบ้านเฮา นี่ อันนี้ก็ตะเว็นสิตกดินแล้วจ้ะ ฟ้าแดงจึ่งขึ่ง แต่ว่า งามจ้ะ บรรยากาศบ้านเฮา จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็เฮ็ดประมาณฮอดวันที่ 29 เนาะตากล้องเนาะ ตอนนี้ก็มาเฮ็ดได้ 2 มื้อแล้วจ้ะ มื้อนี้มื้อที่ 2 ก็เหลืออีก 5 มื้อ อย่างเร็วเนาะ หัวหน้าว่า อย่างช้ากะบ่เกิน 10 มื้อจ้ะ เพราะว่างานกะแล้วแต่หน้างานยากง่ายจ้ะ แต่ว่าก็เป็นใกล้ๆบ้านจ้ะ เป็นงานใกล้ๆบ้าน หมิวน้อยก็เลยพาตากล้องมารับจอบ เพราะว่าช่วงนี้ของที่เฮาหานั่นก็เริ่มหายากแล้วจ้ะ เพราะว่าเงินเฮาก็ต้องใช้ซุมื้อเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
พอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปจ้ะ หาเงินหลายๆทางจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจกะอิหยังกะมีแต่ขึ้นราคาเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับ
ลูกก็ต้องใช้จ้ะ ลูกก็ต้องไปโรงเรียน ค่าน้ำค่าไฟเฮาก็ได้ใช้คือกันเด้อจ้ะ อยู่บ้านนี่ หารายได้อีกทางหนึ่ง แบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ไปอีกเนาะ ตากล้องสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สวัสดีครับผม
จ้า นี่ อันนี้บ่ได้ถางเด้อจ้ะ <laughs> หกนี่ <laughs> งานเฮากันนี่ล่ะ มื้อนี้เฮาได้รับมอบหมายจ้ะ อีกทีมงานเฮาก็หลายคนอยู่ เพิ่นก็นั่งพู้น นั่ง
กำลัง
หาหัวหน้าคือกันล่ะจ้ะ กำลังย่างมาก็มีจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมิวน้อยนำแน่จ้ะ จ้า สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ แม่น้อยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า